ในนามของบริษัทเซนต์เมดจำกัดมหาชน กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าร่วมพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านการแพทย์ฉุกเฉินภายใต้ความร่วมมือกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเผยแพร่ความรู้และฝึกอบรมการช่วยชีวิตในภาวะฉุกเฉินแก่ประชาชนทั่วไป โดยเน้นการฝึกปฏิบัติจริงในการทำ CPR และการใช้เครื่อง AED เพื่อให้ประชาชนสามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
นั้นพอทราบที่นี่ว่าเปิดขึ้นมาอย่างนี้ ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่จะทำให้ประชาชนคนไทยมีความรู้ความสามารถในการช่วยชีวิตมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่การเปิดศูนย์เรียนรู้ของเซนเมดนั้นจะเป็นอีกจุดหนึ่ง ที่จะทำให้ประชาชนคนไทย นะกล้า สามารถ ที่จะ start CPR และใช้ AED โดยทันทีไม่ลังเล
สำหรับในวันนี้นะครับต้องขอบคุณทางพี่วิโรจน์ด้วยนะครับที่เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ แล้วก็อยากเห็นนะครับประชาชนเนี่ยสามารถที่จะมีที่อบรม คราวนี้พอทราบนโยบายของพี่วิโรจน์เมื่อสักครู่ว่าอยากให้เป็นสถานที่เฉยๆนะครับผมจะขออนุญาตนำเรียนเสนอเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นไอเดียไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะ plug in กับทางสพชก็ได้นะครับสพชเนี่ยมีครูคือครูอาสาสพชครับคือตรงนี้อาจจะมีการ เขาเรียกว่าผูกสัมพันธ์กันเพราะอยู่ไม่ไกลผู้เรียนมีผู้สอนก็มีหุ่นก็มีสถานที่มีผมคิดว่ามันจะได้ขับเคลื่อนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอันนี้ก็นำเรียนเสริมนะครับครับก็ขอให้การดำเนินการของกิจการของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ย ประเภทเครือข่ายของเซนต์เมดเนี่ยเจริญรุ่งเรืองด้วยดีนะครับขอบพระคุณครับ